สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ท่านผบ.ตร.นะวันนี้นะ ให้ทีมกฎหมายไปดำเนินคดีกับ ทนายตั้มใช่ไหมทนายตั้มมันเป็นทนายมันรู้ดีเนี่ย มันก็ดีเลยจะได้ใช้เหตุนี้ในการขอเอกสารตรวจสอบเส้นทางการเงินนะ ถอนแจ้งความแทบไม่ทันเห็นไหมครับ <laughs> นี่ไงผมนึกบอกว่างานนี้แล้วทนายตั้มแม่งไม่หยุดนะมันแจ้งความต่อเนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยว่าพี่ต่อกูจะไป ไม่มีบริหารใช่ไหม โอเค ถ้าไม่มีประหาร <laughs> ปฏิหารนะ ประเทศเราก็คงจะ ไม่มีทางออกนะ ตอนนี้คุณเห็นไหมว่าวันนี้ดูทนายตั้มออกมาดับเครื่องชน ตำรวจเละตุ้มเป๊ะเลยใช่ไหมวันนี้ มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผบ.ตร.ด้วยและภรรยาด้วยนะ ผมก็จะดูด้วยว่า ทนายตั้ม จะไปได้สุดขนาดไหนนะ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่เล็กหรอกเนี่ย เพราะผบ.ตร.ถึงขนาดไปถอนแจ้งความใช่ไหมถอนการดำเนินคดีทนายตั้ม <laughs> แล้วไป นะผบ.ตร.ไปคบใครไม่คบไปคบไอ้โป้งเหน่งนะไอ้โป้งเหน่งนี่ไม่มีเครดิตนะ ผมรู้ผิดหวังนะที่คนระดับผบ.ตร.นะ ไปให้ค่าไอ้โป้งเหน่งนะ ไอ้โป้งเหน่งนี่คือ18มงกุฎตัวดีนี่ใช่ไหม คือคบกับใครไม่คบไปคบกับ ไอ้โป้งเหน่งโอ้ยไอ้โป้งเหน่งจะพาจนไง ใช่ไหม ท่านผบ.ตร.นะวันนี้นะ ให้ทีมกฎหมายไปดำเนินคดีกับ ทนายตั้มใช่ไหมทนายตั้มมันเป็นทนายมันรู้ดีเนี่ย มันก็ดีเลยจะได้ใช้เหตุนี้ในการขอเอกสารตรวจสอบเส้นทางการเงินนะ ถอนแจ้งความแทบไม่ทันเห็นไหมครับ <laughs> นี่ไงผมนึกบอกว่างานนี้แล้วทนายตั้มแม่งไม่หยุดนะมันแจ้งความต่อเนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยว่าพี่ต่อกูจะไปยังไงต่อนะผมว่างานนี้เหนื่อยเอาแค่นี้นะ งานนี้เหนื่อยแน่นะครับ นะเพราะว่าจากที่แฉกันมานี่เส้นทางการเงินมันไปหมดเลยใช่ไหม ก็รอดูแล้วกันผมเชื่อว่างานนี้นะ ฟ้าผ่าปทุมวัน นะคอยดู แล้วไม่รู้ว่าแม่งจะลามไปถึงไหนนะ เพราะมีชื่อญาติพี่น้องลูกเมียใครบ้างก็ไม่รู้นะ ก็เตรียมรับเวรรับกรรมกันนี้แล้วกันนะ ผมดูแล้วมันท่าทางจะหยุดไม่อยู่แล้ว เอาคอยดูแล้วกันเอา ผมนั่งดูข่าวเนี่ยข่าวอยู่ข้างหน้าผมเลยผมปิดเสียงไว้เฉยแต่ว่าภาพข่าวเห็นได้ชัดว่าวานนี้นะ ทนายตั้มแม่งดับเครื่องชนแบบนี้นะ ก็ต้องมั่นใจในหลักฐานใช่ไหม ไม่งั้นจะกล้าแจ้งความดำเนินคดีผบ.ตร.ได้ไง วันนี้ผมว่าแม่งไปไกลกว่าที่เราคิดแล้วล่ะนี่ประเทศเราแม่งอีลุงตรงนางอ่ะ วันนี้ตำรวจ นะถึงยุคที่ตกต่ำสุดๆนะ คุณลองดูนะเอาอย่างคุณจับตาพรุ่งนี้มะรืนนี้เป็นต้นๆไปแล้วกันนะ คุณจับตาดูผบ.ตร.ให้ดีนะ ว่าจะแก้ เกมตรงนี้ยังไงครับ การยื่นฟ้องด้วยตัวเองเนี่ย นะครับ คดีหมิ่นประมาทนะถ้าคุณแจ้งความมันจะช้าหน่อยนะ แต่ถ้าคุณยื่นฟ้องตัวเองนี่นะ มันไปไวมากนะเพราะไม่ต้องผ่านขั้นตอนของตำรวจ ทนายสามารถร่างคำฟ้องเองนะมั้ย ส่งเข้าศาลพิจารณาต้องมีการสืบพยานกันนี่ งานนี้ผมว่าสนุก นะครับถ้าเกิดมีการอ้างพยานคนนั้นคนนี้ต้องมาให้ปากคำในศาลนี่นะ ให้การเท็จก็ติดคุก <laughs> นั้นต้องให้การไปตามข้อเท็จจริงนะ กูว่างานนี้แม่งสนุกกว่าแค่นี้แล้วกันนะ ผมบอกเลยว่าเละเอาแค่นี้แล้วกันนะ รอดูแล้วกันนะใครไม่เชื่อก็ไม่ว่าอะไรแล้ว ผมพูดให้คิดไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับ นี่แหละครับ กรรมมันเกิดจากการกระทำนะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งที่มันเป็นกรรมมันก็ไม่มีกรรมใช่ไหม ครับถ้าเราไม่ไปทำผิดกฎหมายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรแต่เพราะบางคนทำผิดกฎหมายจึงต้องกลัวครับ แต่ผมบอกงานนี้นะ เป็นเรื่องใหญ่แน่ ยังไม่ต้องเชื่อผมนะ รอให้มันเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยมานึกถึงผมนะ แต่ผมยังไม่เคยพูดอะไรพลาดนะใช่ไหม หลายเรื่องที่ผมเคย วิเคราะห์ไว้นะยังไม่ผิดนะ ส่วนใหญ่ถูกเกือบทุกเรื่องด้วย ดังนั้นเรื่องนี้ผมว่า ฟ้าผ่าปทุมวันแน่นอน วันนี้ว่าใครใหญ่ ใครใหญ่ใครอยู่ นะครับหรืออาจจะช้างชนช้าง นะ น่าจะชนตองานนี้ตออยู่แล้ว นะครับแต่ตอจะเจอกับแบ็คโฮนะรู้จักรถแบ็คโฮไหม แบ็คโฮนะไม่ใช่แบ็คโฮ นะครับ แบ็คโฮ นะครับ นี่ จงงอยเลยแบ็คโฮ แบ็คโฮนะไม่ใช่แมคโคร <laughs> รถแมคโครไม่มีนะมีแต่รถแบ็คโฮ นะครับรถโฟล์คลิฟต์ก็ไม่มีนะครับ มีแต่รถฟอกลิฟต์ <laughs> นะ รถโฟล์คลิฟต์และรถโฟล์กมันไม่มีลิฟต์นะครับรถโฟล์กกับรถเต่านะก็เรียกรถโฟล์กแต่ถ้ารถฟอกนะครับฟอกแปลว่าซ่อมครับคุณเห็นไหมรถฟอกลิฟต์ที่มีซ่อมแทงเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นยก ฟอกก็คือซ่อมลิฟต์ก็ยกขึ้น <laughs> วันนี้เราเรียกตามปากใช่ไหม รถ แมคโครกับรถ โฟล์คลิฟต์แต่ความจริงไม่ใช่เรียกแบ็คโฮแบ็คโฮ กับฟอกลิฟต์ คนบ้านนอกเรียกแมคโคร ก็มีหลายเรื่อง นะ เหมือนกับสมัยผมเรียนครับ เขาให้ผมไปหยิบปั้นจีผมว่าอะไรคือปั้นจี <laughs> รู้จักปั้นจีไหม ปั้นจี สมัยผมเรียนมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวตอกอ่ะ เขาเรียกว่า counter punch counter punch punch <laughs> นะนั้นพอคนไทยออกเสียงไม่ได้ก็เรียกว่าปั้นจี <laughs> ถ้าคนไทยจะเรียกได้ยินมาก็เรียกปั้นจี เหมือนคำว่าฝรั่งนะ ก็มาจากคำว่า France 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 ใช่ไหมก็กลายเป็นฝรั่งเศส <laughs> France France ก็กลายเป็นฝรั่งเศสนะ นั่นนะ เพราะประเทศแรกที่มา ชนชาติแรกที่มาประเทศอะไรคือฝรั่งเศสใช่ไหมฝรั่งเศส กลายเป็นฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้ก็ใครหัวทองมาเรียกฝรั่งหมดเลยใช่ไหม ซากุไรนะก็มาจากคำว่า screwdriver screwdrive ใช่ไหม screwdriver ก็เรียกสกรูไลแม่งเลยไหม <laughs> เนี่ย โอเค นะวันนี้ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรพอแล้วนะ40 กว่านาทีละ นอนไวสักหนึ่งวันนะ